นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวมอบนโยบายในที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนครั้งที่ 1/2566 วันนี้ว่ากอรมนถือเป็นกลไกสำคัญที่มุ่งเน้นสถาบันหลักของชาติซึ่งผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจนตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลหลังจากที่ตนเองได้เข้ามาทำงานใน 4 เดือนแรกทั้งการนำที่ดินของกองทัพมอบให้กับประชาชนส่วนการดูแลพื้นที่ภาคใต้อยากให้ประชาชนอยู่อย่างเป็นสุขไม่ต้องเผชิญอันตรายซึ่งรัฐบาลนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการพูดคุยกับผู้นำมาเลเซียเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่เช่นเดียวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดถือเป็นนโยบายแห่งชาติขณะนี้มีปัญหาชายแดนมีการกระจายการขนส่งเข้ามาไทยต้องเข้มงวดและช่วยกันดูแล
ที่ผ่านมาในอดีตผมทราบว่าพวกท่านทุกท่านได้ทำงานอย่างหนักเป็นกลไกที่สำคัญในการดูแลความมั่นคงให้กับประเทศชาติมาโดยตลอดนอกเหนือจากหน้าที่หลักของหลายท่านที่มีอยู่แล้วบทบาทของผมและประชาชนก็ขอให้กรมน.ช่วยดูแลเรื่องความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและความพร้อมให้กับประเทศไทยก็ถือว่าเป็นภาระเพิ่มเติมที่จะมารบกวนพวกท่านนอกเหนือจากภารกิจหลักที่พวกท่านได้ทำกันอยู่แล้ว
นายกรัฐมนตรียังขอบคุณทุกคนที่พยายามปรับเปลี่ยนปรับปรุงการทำงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์และโอกาสปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่เข้มแข็งเป็นกำลังในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน ผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน